พนักงานส่งพัสดุหนุ่มจากบริษัทขนส่งเอกชนชื่อดัง ต้องเผชิญกับกองพัสดุมหาศาลที่แทบจะทับตัวเขาในโกดัง มือไม้ปัดป่ายไปตามกล่องพัสดุขนาดต่างๆ อย่างชำนาญ ก่อนจะขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์คู่ใจ ออกตะลุยส่งของตามตรอกซอกซอย และหมู่บ้านต่างๆ ตั้งแต่เช้ายันค่ำ งานวันนี้หนักผิดปกติ อาทิตย์วิ่งส่งของไม่หยุดพักเลยแม้แต่น้อย เขารู้สึกเหมือนก้นแทบจะติดเบาะมอเตอร์ไซค์ไปแล้ว แดดร่มลมตกจนกระทั่งท้องฟ้าเริ่มเป็นสีส้มแดง เวลายิ่งเดินหน้าเร็วขึ้น อาทิตย์เหลือบมองนาฬิกาบนข้อมือ พัสดุในกล่องท้ายรถเหลือเพียงกล่องเดียว ที่อยู่บนกล่องกลับพร่าเลือนจนอ่านไม่ออก ราวกับหมึกจางหายไปตามกาลเวลา โชคยังดีที่มีเบอร์โทรลูกค้าในระบบ เขาจึงรีบโทรไปหาเพื่อสอบถามทันที คุณแมวคือชื่อปลายทางที่แจ้งมาทางโทรศัพท์ พร้อมกับที่อยู่ซึ่งค่อนข้างไกลออกไปและอยู่ในย่านเปลี่ยว เฮ้อ กล่องสุดท้ายแล้วเดี๋ยวก็เสร็จงาน อาทิตย์บ่นพึมพำกับตัวเอง เสียงบ่นนั้นแฝงไปด้วยความเหนื่อยล้าเกินบรรยาย เขาล่วงเวลามาเกือบชั่วโมงแล้ว วันนี้มันงานเยอะอะไรกันนักหนา แต่ก็ปลอบใจตัวเองว่า นี่คืองานสุดท้ายของวันนี้ ถ้าส่งเสร็จก็ได้กลับบ้านไปพักผ่อนแล้ว เขาบิดคันเร่งมอเตอร์ไซค์คู่ใจพุ่งทะยานออกไปตามเส้นทางที่เปลี่ยวขึ้นเรื่อยๆ ถนนหนทางเริ่มมืดมิดลงทุกที แสงไฟจากรถของเขาสาดไปทั้งหน้าอย่างโดดเดี่ยว ไม่มีรถคันอื่นสวนมาเลยสักคัน แสงไฟจากหน้ารถมอเตอร์ไซค์สาดไปกระทบกับเงาตะคุ่มของบ้านหลังหนึ่ง ที่ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยว ราวกับถูกทิ้งร้าง ไม่มีบ้านเรือนใกล้เคียง ไม่มีแม้แต่แสงไฟจากดวงโคมใดปรากฏในความมืดมิดนั้น มีเพียงความมืดและความเงียบงันที่ปกคลุมไปทั่วบริเวณ แต่สิ่งที่ทำให้อาทิตย์ชะงักงั้นคือ เงาของร่างหนึ่ง ร่างของผู้หญิงยืนนิ่งอยู่ที่หน้าประตูบ้านท่ามกลางความมืดมิดนั้น อาทิตย์จอดรถลงทันที และในวินาทีที่เท้าแตะพื้น เขาก็รู้สึกได้ถึงความเย็นเยือกที่แล่นว่าไปทั่วร่าง ขนลุกซู่ไปทั้งตัวโดยไม่มีสาเหตุใดอธิบายได้ เขาพยายามปัดความรู้สึกประหลาดนั้นทิ้งไป คิดว่าคงเพราะความเหนื่อยล้าและความมืดมิดทำให้จิตใจอ่อนไหว อาทิตย์เดินเข้าไปหาร่างนั้นที่ยืนอยู่หน้าบ้าน มือหนึ่งถือกล่องพัสดุไว้มั่น หัวใจเต้นระส่ำระสำเล็กน้อยด้วยความรู้สึกแปลกๆ ใช่คุณแมวหรือเปล่าครับ เขาเอ่ยถามออกไปเสียงเบา พยายามระงับความประหม่า แต่ไม่มีเสียงตอบรับจากร่างนั้น ร่างนั้นยังคงยืนนิ่งราวกับรูปปั้นภายใต้เงามืด อาทิตย์กลั้นใจถามย้ำอีกครั้งเพื่อให้แน่ใจ แต่คราวนี้ร่างนั้นกลับหัวเราะในลำคอแผ่วๆ เสียงฟังดูแหบพร่าและเย็นเยือก ราวกับเสียงที่มาจากส่วนลึกของความว่างเปล่า มันเป็นเสียงหัวเราะที่น่าขนลุกพิลึก พร้อมกับกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงที่โชยมาปะทะจมูกอย่างรวดเร็ว กลิ่นนั้นคล้ายกลิ่นศพที่เน่าเปื่อย ผสมกับกลิ่นสาบของสิ่งที่ตายมานานแล้ว อาทิตย์ตัวสั่นเย็นวาบไปทั้งตัว ใบหน้าซีดขาว เลือดในกายแทบจะหยุดนิ่ง เขาก้าวถอยหลังออกมาจากบ้านนั้นอย่างรวดเร็ว ด้วยความตกใจ ดวงตาเบิกกว้างจับจ้องไปยังร่างนั้น ที่ยังคงยืนนิ่งอยู่ที่เดิม ไม่ขยับเขยื้อนราวกับตอกตรึงอยู่กับพื้นดิน ก่อนที่เสียงแหบพร่าและเย็นจะเยือกนั้นจะเอ่ยออกมาอีกครั้ง ชัดถ้อยชัดคำกว่าเดิม มาอยู่ด้วยกันสิ พร้อมกับเสียงหัวเราะที่ดังลั่นก้องสะท้อนไปทั่วบริเวณรอบบ้าน เสียงหัวเราะนั้นไม่เหมือนกับเสียงของคน แต่มันเป็นเสียงที่บิดเบี้ยวและน่ากลัวเกินคำบรรยาย อาทิตย์กรีดร้องลั่น ช่วยด้วย ผีหลอก เขารีบหันหลังกลับมาที่รถ สองขาพันกันไปหมดด้วยความตื่นตระหนก มือสั่นเทา พยายามเสียบกุญแจสตาร์ทรถ เกิดมาไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้มาก่อน เขาต้องหนีไปให้เร็วที่สุด หนีจากเสียงหัวเราะและกลิ่นเหม็นเน่าที่ตามติดเหมือนเงา เขากำลังจะบิดรถออกไปแต่ยังไม่ทันได้หันกลับไปมองด้านหลัง ก็สัมผัสได้เหมือนมีมือเย็นเฉียบราวกับน้ำแข็งมากอดรัดเอวเขาจากด้านหลัง ความเย็นนั้นซึมลึกเข้าไปถึงกระดูกสันหลัง เสียงหัวเราะที่น่าขนลุกเมื่อครู่ ตอนนี้มันดังขึ้นใกล้หูเสียยิ่งกว่าเดิม ราวกับเสียงกระซิบที่อยู่ข้างแก้ม อาทิตย์รู้ทันทีว่า ผีตนนั้นไม่ได้อยู่ข้างหลัง แต่มันขึ้นมานั่งซ้อนท้ายเขาอยู่ และมันก็กอดรัดเขาแน่นพร้อมกับเสียงหัวเราะที่บิดเบี้ยวและน่ากลัวเกินคำบรรยาย อาทิตย์ตกใจสุดขีด ดวงตาเบิกโพรงมองไปข้างหน้าอย่างเลื่อนลอย ความกลัวถาโถมเข้ามาจนร่างกายสั่นไปทั้งหมด เขาสะบัดตัวเพื่อจะให้หลุดพ้นจากการเกาะกุมของผีตนนั้น รถเขาเสียหลักทันที ก่อนจะพุ่งชนเข้ากับต้นไม้ข้างทางอย่างจัง เสียงโครมดังสนั่นไปทั่วบริเวณ อาทิตย์พยายามจะลุกขึ้นจากถนนอย่างทุลักทุเล ร่างกายเจ็บปวดไปหมด แต่ความเจ็บปวดนั้นไม่อาจเทียบเท่ากับความกลัวที่เกาะกลุ่ม เขาไม่สนใจอะไรอีกแล้ว นอกจากต้องหนีให้พ้นจากเสียงหัวเราะและกลิ่นเหม็นเน่าที่ตามติด เขาวิ่งไปข้างหน้าอย่างไม่คิดชีวิต สองขาไร้เรี่ยวแรง แต่ก็ยังคงก้าวต่อไปอย่างทุลักทุเล เขาวิ่งไปได้ไม่กี่ก้าว ก็สะดุดเข้ากับก้อนหินข้างทาง เสียหลักล้มลงไปกองบนพื้นถนน แขนขาถลอกบอกเปิดไปหมด แต่เขาก็ยังพยายามดันตัวเองให้ลุกขึ้น เสียงหัวเราะแว่วๆดังตามมาจากด้านหลัง ก่อนที่สติของเขาจะดับวูบไปในความมืดมิด เช้ามืด แสงอรุณเริ่มสาดส่องลงมายังถนนเปลี่ยวสายนั้น ชาวบ้านที่สัญจรผ่านไปผ่านมา พบร่างของอาทิตย์นอนหมดสติอยู่บนถนน มอเตอร์ไซค์คู่ใจของเขาจอดคว่ำอยู่ในไกล และมีกล่องพัสดุกล่องหนึ่งตกหล่นอยู่ข้างรถมอเตอร์ไซค์ ซึ่งเป็นกล่องพัสดุที่เขาพยายามจะไปส่งนั่นเอง หลังจากฟื้นคืนสติที่โรงพยาบาล อาทิตย์เล่าเหตุการณ์ที่น่ากลัวทั้งหมดให้เพื่อนร่วมงานและตำรวจฟัง ใบหน้าของเขายังคงซีดขาว ดวงตาเหม่อลอยด้วยความหวาดผวา เพื่อนร่วมงานช่วยกันตรวจสอบกล่องพัสดุนั้นและรายชื่อผู้รับ จากนั้นจึงโทรศัพท์สอบถามจนพบว่ามีลูกค้าชื่อคุณแมว ผู้รับพัสดุตัวจริงอาศัยอยู่ที่อื่น ไม่ใช่บ้านร้างในความมืดมิดนั้น และเมื่อพวกเขาพาอาทิตย์ย้อนกลับไปยังตำแหน่งที่เขาอ้างว่าเจอเหตุการณ์ บ้านหลังนั้นกลับไม่มีอยู่จริง มีเพียงที่ดินเปล่าๆโล่งๆและต้นไม้รกทึบเท่านั้น ไม่มีร่องรอยของบ้านร้างที่อาทิตย์เจอเลยแม้แต่น้อย ไม่มีใครบอกได้ว่าเหตุการณ์ที่อาทิตย์เจอคืออะไร เป็นความเข้าใจผิด เขาส่งพัสดุผิดบ้าน หรือเป็นเพียงฝันร้ายที่สมจริงเกินไป แต่มันเป็นประสบการณ์ที่น่ากลัวและหลอนจับใจสำหรับเขา และหลังจากวันนั้น อาทิตย์ก็ไม่กล้าวิ่งส่งพัสดุในช่วงเวลาที่แสงสว่างเริ่มหมดลงอีกต่อไปเลย เขาลาออกจากงานนั้น และไม่เคยกลับไปใกล้ถนนสายเปลี่ยวนั้นอีกต่อไปเลย ราวกับกล่องพัสดุกล่องนั้น ได้มอบสิ่งที่ไม่ใช่แค่ความหลอน แต่คือความหวาดกลัวที่ฝังลึกในใจเขาไปชั่วชีวิต และพบกับเรื่องเล่าตำนานสยองขวัญแบบหลอนๆก่อนนอนได้ทุกคืน ที่หลอนรอบมุ้ง สวัสดีครับ